พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ วันนี้เป็นอีกวันเป็นสะลึมสะลือ สิพาพี่น้องกินมะม่วงจ้า มะม่วงจากสวนสดๆ จ้า แกงบ่พี่น้อง ฝานหน่วยแรกก่อน หน่วยแรกยายไปเลือกเบิ่งอันใดทรงขั้วสีแห้งๆ หนวดกุ้ง เขาเอิ้นหนวดกุ้ง แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มสิแก่แล้ววะ วิธีเบิ่งบักม่วงแก่ เฮาต้องเบิ่งนี่ล่ะ วิธีเบิ่ง นี่ หนวดกุ้ง เพิ่นสิแห้ง แห้งเข้ามาจ้ำนี่ ก็แสดงว่าเพิ่นเริ่มแก่เหลือง โอ้ เริ่มแก่แล้วตัวนี้ เริ่มสีเหลืองแล้วจ้า นี่ หน่วยใดมันบ่งาม เพิ่นก็เริ่มแก่ เริ่มนั่นคักแล้วนี่ หนวดก็เริ่มแห้ง เริ่มนวลแล้ว นี่ หัวหอมแดง น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล หัวหอมแดงยั่วๆ จ้า เฮ้ย มาเด้อเสีย มาเด้อเสียจ้า นั่น เหลืองแล้วพี่น้องจ้า วิธีดูมะม่วงต้องดูขั้วมาจ้ะ หนวดกุ้งจ้ะ อุ๊ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เหลืองอุยหุยแล้วจ้า เหลือง เหลืองแล้ว เหลืองแล้วพี่น้อง สีเริ่มสวยแล้ว เนื้อแน่นๆ เหลืองเป็นขมิ้นแล้วจ้า แกล้งบ่บวกกล้องก็ได้พี่น้องจ้า ซอยเอาให้เบิดเลยนี่ ปาดออกให้เบิด ในเพิ่นหน่อยๆ นึง โอ้ย ได้บักเยอะเลยจ้า แกล้งบ่บุพี่น้อง กล้องก็ได้ ยายจักสิไปตั้งทางใด อากาศเดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวอันนั้นอยู่ เออ นี่ มาบัดนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ คุยแล้วจ้า นี่กัน นี่กัน อุ้ย น้ำยายใหญ่แล้วจ้า นี่ หัวหอมแดงใส่ น้ำปลาร้าใส่ น้ำปลาใส่ ผงชูรสใส่ น้ำตาลทรายใส่จ้า อุ้ย ความเปรี้ยว ต้องยกให้แก้วขมิ้นเลย เปรี้ยวแซ่บจ้า สุดเยี่ยมกระเทียมดอง ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แก้วขมิ้นสุดแซ่บเลย ยังวะ เบิ่งขวดมัน ผู้ใดบ่ทันได้ฮู้จักว่ามีบักม่วงต้นสองต้น โอ้ย สิแก่ยามใดสัน เบิ่งขวนเด้อพี่น้อง เบิ่งขั้วนี่ หนวดกุ้งจ้า นี่ ถ้าหนวดกุ้งแห้ง แห้ง แห้งเข้ามาจดฮอดนี่นี่ พร้อมแก่ พร้อมกิน พร้อมบ่มจ้า อันนี้ก็ใกล้แล้วนี่ ให้มันแห้งไปกว่านี้กัน มันก็หลุดออกแล้วดีละ จักหน่อยมันก็นวลนวลนวลเข้ากัน ส่ำนี้กำลังพอกินดอก สีสวย ถ้าจะบ่มเอาจักพัก จักอาทิตย์ เสียมาเป็นเสีย เอิ้นลูกชายหล่าก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่เด้อ มาเด้อ มากินนำยายเด้อจ้า <laughs> บ่มันสิอยากมั่วเด้อคนแก่ ผู้เฒ่า ยามเพิ่นอยาก เพิ่นสิคิดพ้ออิหยังน้ำลายไหลโลดพี่น้องอีหลี แต่ยามบ่อยากเฮ็ดจั่งใด ตำบักกอ ตำบักแกหยังก็บ่อยาก ยามคิดอยากขึ้นมานี่ คันน้ำลายไหลละแม่นโลด โอ้ย ส่วนบ่ได้ ส่วนหัวหอมจ้า คำส่งท้าย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมากินนำยายเด้อจ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า